ถ้าเด็กเอามาเล่าแล้วมันไม่เหมาะสมที่เด็กจะ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเติบโตมาหรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรนี้ ไม่ได้นะคะ ครูก็จะแจ้งนะคะทำรายงานไป แล้วก็ครูเขาก็จะคุยกับผู้ปกครอง ครูเขาก็จะคุยกันกับคอมมูนเขาเรียกคอมมูนนะ บ้านเราก็เรียกเหมือนที่ว่าการนะคะ เขาจะมีนะคะ มีแผนกครอบครัว มีแผนกหลายๆแผนกนะคะ หลายๆแผนกเขาจะเอามาคุยกัน ถ้าพ่อแม่ท่านคุยแล้ว พ่อแม่ท่านใดไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้นะคะ คอมมูนหรือที่ว่าการเนี่ยเขาจะมาเอาลูกคุณไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องศรีทนได้นครพนมนะคะ จะมาบอกเล่า 90 ในเรื่องของเด็กอีกแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ไม่สามารถดูแลลูกได้นะคะ เชื่อไหมคะ พ่อแม่ แม้ว่าเขาจะหย่าร้างกัน แต่เขาต้องดูแลลูกเขานะคะ เขาไม่ได้ทิ้งลูกเขาไปไหน แต่ว่าเขาหย่าร้างกัน แล้ว ผู้หญิงก็อาจจะไปแต่งงานใหม่ ผู้ชายก็อาจจะไปแต่งงานใหม่ ต่างคนต่างแต่งงานใหม่อะไรเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ เขาก็ยังดูแลลูกเขานะคะ อาจจะ พ่อ2 อาทิตย์ หรือแม่2 อาทิตย์ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะคะ เขาจะไปตกลงกัน กับทนายความค่ะ ไปตกลงกับทนายความเองนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ส่วน พ่อแม่หรือว่าแม่หรือว่าพ่อท่านใด คุณสมบัติไม่เหมาะที่จะดูแลลูก ก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วแบบอุ้ยดูแลลูก ปล่อยให้ลูกให้หิวหรืออะไรแบบนี้ ทราบได้ยังไงคะ ทราบค่ะ เด็กเขาจะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เขาจะไปโรงเรียนทุกวัน เด็กเขาชอบไปโรงเรียนค่ะ เขาจะชอบไปโรงเรียน เพราะในโรงเรียนไม่มีอะไร มันสนุกสนาน เพื่อนก็ โอบอ้อมอารี ฟังเขาเวลาเขาจะเอามานั่งพูดกันนะคะ ในห้องเรียนเขาจะมานั่งพูดกัน เขาจะมาคุยกันตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยไปก็สวัสดีนู่นนี่นั่นเธอเป็นแบบไหน เธอไปเที่ยวไหนมา ถ้าสมมติว่าเป็นวันจันทร์อะไรประมาณนั้น หรือว่า ถ้าสมมติว่าเป็นวันเริ่มแรก เริ่มเปิดเรียน เป็นวันที่ เขาเรียก holiday นะ เธอไป holiday ไหนมา เธอไปประเทศไหน เธออะไรประมาณเด็กก็จะมาเล่าเล่าเล่าเด็กนะมันพูดความจริงค่ะพูดความจริงตลอดเวลาเนาะ แล้วพอทีนี้ถ้าสมมติว่า พ่อแม่ท่านใดไม่เหมาะที่จะดูแลลูก หมายถึงอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะดื่ม ดื่มมากไป หรือ พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ หรือ หลายๆสาเหตุนะคะ ไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้ลูกอาจจะมีความซึมเศร้า หรือลูกอาจจะแบบว่ามาคิดมากอะไรแบบนี้ เขาจะเอาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังในโรงเรียน ให้ครูเขาฟังในโรงเรียน ทั้งครูทั้งเพื่อนอะไรแบบอย่างนี้ล่ะเขาก็จะฟังกัน เขาจะมีเล่าทุกวันแหละ เรื่องแบบนี้นะ เรื่องทุกอย่างเขาจะมาเล่าให้กันฟัง เด็กเขาก็จะนั่งฟังกันนะคะ แล้วเขาก็มาออกความคิดเห็นกันนู่นนี่นั่น ถ้าสมมุติว่า ครู เขาจะมีครูประจำชั้นนะคะ ประมาณ2คนนะอย่างต่ำนะคะ2คนจะไม่มีนะคะ คนเดียวกับ เด็กนักเรียนประมาณ10กว่าคน เด็กนักเรียนนี่ก็จะประมาณ15คนเนี่ยในชั้นเรียนนะ15-17คนในชั้นเรียนนะคะ แต่มีครูอยู่2คน เป็นครูแบบประจำเลย เขาถ้าเด็กเอามาเล่าแล้วมันไม่เหมาะสมที่เด็กจะ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเติบโตมาหรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรนี้ ไม่ได้นะคะ ครูก็จะแจ้งนะคะทำรายงานไป แล้วก็ครูเขาก็จะคุยกับผู้ปกครอง ครูเขาก็จะคุยกันกับคอมมูนเขาเรียกคอมมูนนะ บ้านเราก็เรียกเหมือนที่ว่าการนะคะ เขาจะมีนะคะ มีแผนกครอบครัว มีแผนกหลายๆแผนกนะคะ หลายๆแผนกเขาจะเอามาคุยกัน ถ้าพ่อแม่ท่านคุยแล้ว พ่อแม่ท่านใดไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้นะคะ คอมมูนหรือที่ว่าการเนี่ยเขาจะมาเอาลูกคุณไปเลยนะคะ คุณจะเสียใจไม่ได้นะคะ เขามาเอาไปเลยค่ะ เขามาเอาไปดูแล นะคะ แล้วคุณก็ได้แค่ไปเยี่ยมนะคะ ได้แค่ไปเยี่ยม เขาจะเอาไปดูแล เขาจะเอาไปอบรม เขาจะเอาไป โรงเรียน เขาจะไปสารพัดที่เขาจะทำเพื่อที่จะบำบัด เด็กนะคะ เด็กอาจจะมีความซึมเศร้า เด็กบางคนก็ลักเล็กขโมยน้อยอะไรแบบนี้ เด็กบางคนก็พูดจาไม่เพราะ เพราะว่าไม่มีคนแบบดูแลอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะมีเขาเรียก บ้านเด็กเนี่ยเขาเรียกบ้านคอมมูนน่ะ เขาจะพูดกันบ่อยๆ คนไทยเนี่ยจะชอบพูดกันบ่อยๆว่าเลี้ยงลูกไม่ดี เดี๋ยวลูกก็ได้ไปอยู่บ้านคอมมูนหรอกอะไรแบบนี้ลำบากเหมือนกันนะพ่อแม่ ถ้า เขาเอา ลูกไปเลี้ยงอะเนาะ เพราะว่า ทางการก็จะมาเช็คกับเราไง ก็จะมาดูเราว่าเราเป็นแบบไหนทำไมมันถึงดูแลลูกไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้ทิ้งสเปะสปะนะคะ พ่อแม่ที่เมืองเดนมาร์กไม่ได้ทิ้งลูกนะคะ ไม่ได้ทิ้งลูกเหมือนบ้านเรานะ ที่จะต้องทิ้งไป ทำงานไกลๆ ไม่มีค่ะ เขาก็จะเอาลูกเขาไป เขาจะส่งลูกเขาแล้วเขาก็ไปทำงานนะคะ ปกติ แล้วเขาจะดูแลไม่ว่าจะมีคนเดียวหรือสองคนหรือสามคนเขาก็ดูแลกันนะคะ เขาเลิกกันกับผัวแล้วเขาเลิกกันกับเมียที่นี่เลิกกันง่ายมากที่ประเทศเดนมาร์กนี้ เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องแต่งงานกันพอใจเลิกก็คือเลิกไป แต่เขาก็ยังดีกันเขาก็ยังดีกัน ดูแลลูก เขาก็ยังดีกัน ไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วแบบ ไม่มองหน้ากันเลย แล้วก็ แม่ก็ไม่ได้มาดูแลลูกเลย หรือว่าพ่อก็ไม่ได้มาดูแลลูกเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเหมือนคนไทย คนไทยนี้ถ้าเลิกกันไปแล้ว พ่อไม่ได้มาดูแลลูกเลย หรือแม่ ก็ทิ้งลูกไป ไม่ได้มาดูแลลูกเลย ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าลูกอยู่กับใคร ลูกอยู่กับใครล่ะคะ ลูกอยู่กับปู่กับย่าปู่ย่าตายาย ลูกอยู่กับคนแก่นะพูดถึงว่าคนเมืองไทยเราใช่ไหมคะ ก็คือตัวเองป้าศรีเองก็มีประสบการณ์ แต่พอเวลาเด็กมันโตขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ส่วนมากพ่อแม่ ที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกก็จะแบบว่าเขาเรียกมาตามหาลูกอีกทีหนึ่งมันไม่ได้แล้วไงคะ มันสายเกินไปแล้ว เราต้องใส่ใจนะคะทุกคน ทำไมถึงเอามาพูดในลักษณะของการมันแตกต่างนะคะ ระหว่างประเทศเดนมาร์กกับประเทศไทยเนาะ คือจริงๆแล้วประเทศไทยทำได้ไหม ไม่ต้องทิ้งลูกทิ้งเต้าทำได้นะคะ ทำได้ขอให้เราเก่งนะคะ จิตใจเราต้องเข้มแข็งขึ้นนะคะ ต้องเข้มแข็ง แม้ว่าเราจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม ก็หาเงินนั่นแหละส่งลูกนะคะ เอาลูกไปอยู่ด้วย แล้วก็เอาลูกไปนู่นด้วย ไม่ต้องทิ้งให้เป็นภาระของพ่อแม่เราอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องทิ้งไปเป็นภาระของคนแก่อีกบางทีเห็นไหมล่ะคะ ตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีคุณยายแก่ๆ คุณตาแก่ๆเลี้ยงลูก หรือไม่ก็ ผู้ใหญ่ นะคะ เลี้ยงลูก เพราะว่าพ่อแม่ ได้เลิกลากันไปแล้ว ไม่ได้มีความรับผิดชอบที่จะมาดูแลลูกนะคะ ตอนที่เราอยากได้หรือเราไม่อยากได้ แต่ในเมื่อมันมีมาแล้วลูกอ่ะ เราก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะคะ นั่นมันก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งที่เราจะต้อง เขาเรียกอะไรนะพัฒนาชีวิตชีวิตหนึ่งให้ดีขึ้นดีดีดีไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะ เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไปนะคะ เหมือนเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนประเทศเดนมาร์กเนี่ยเขาจะพัฒนาตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเลยนะคะทำไม คอมมูนเขาถึงเอาลูก เอาเด็กที่พ่อแม่ไม่สามารถที่จะดูแลได้อะ เอาไปดูแล เพราะว่าเขาต้องพัฒนาเด็กเขาค่ะ เขาต้องพัฒนาเด็กเพื่อที่จะไปเป็นพลเมืองที่ดี ในอนาคตนะคะ ในอนาคต แม้ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ช่าง ด้วยเรื่อง ทุกอย่าง ถ้าเข้าไปอยู่ในอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ชุมชนของนักการเมืองชุมชนอะไรก็ช่าง โอ้ เขาจะ ทำงานได้แบบ ไม่ได้ขี้โกงประชาชนนะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือเต็มร้อยอ่ะ เหมือนอะไรก็ช่างประชาธิปไตยก็ประชาธิปไตยเกินร้อยนะคะ เกินร้อย เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับประชาชนอย่างมากเลยนี่แหละ ก็ที่เอามาพูดนะ มันจะเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาพูดว่า พ่อแม่ที่ประเทศเดนมาร์กเขาจะไม่ทิ้งลูก จะดูแลเหมือนชีวิตหนึ่งอะนะคะ เขาจะดูแลไปตลอดเลยค่ะ จนอายุ 16 ปี คุณอยากไปทำงานนอกนั้น คุณก็ไป บางคนเรียนไม่ได้เรียนไงคะ จบ 16 ปีก็ไม่เรียนหนังสือแล้วก็ไปหาทำงาน ถ้าเขาทำงานได้เนาะ 16 ปี 18 ปีเขาก็ไปหางานทำแล้วค่ะ เด็กที่นี่ เพราะเขาก็อยากย้ายไปอยู่ เขาจะชอบทำงานไว เขาจะดูแลตัวเขาเอง เพราะเขาอยากย้ายออกไปอยู่ข้างนอก นี่ไง เขาเรียกช่วยเหลือตัวเองได้ เด็กที่นี่ไม่มีพ่อแม่ส่งเงินให้นะคะ ไม่มีนะคะ 16 ปีปุ๊บ นะคะ แล้วพ่อแม่ก็ ไม่ใช่ว่าอุ้ยตัดหางปล่อยวัด ไม่ใช่ เขาก็จะต้องเขาเรียกอะไรนะ ไปมีภาระไปสร้างครอบครัวของตัวเองแล้วไงคะ มันก็เลยมันกลายเป็นเขาเรียกอะไรนะ วิถีชีวิตเนาะ พัฒนาสังคมขึ้นมาตั้งแต่เล็กจนโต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  ให้มันเป็นอะไรที่ดีนะ ให้มันเป็นชีวิตที่ดี มันก็จะดีไปนะคะ นั่นแหละ มันก็คือแตกต่างอะ ที่ได้พูดไปแล้วก็คือไม่มูลลี่กันใช่ มันก็กลายเป็นในเรื่องของการไม่รังแกฉัน ไม่นู่นไม่นี่ ทำให้เด็กไม่ได้เครียด ไม่ได้ซึมเศร้า ไม่ได้อะไรประมาณนั้น มันก็เลยไม่มีปัญหา พอไม่มีปัญหามาแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของการพ่อแม่สามารถที่จะดูลูกได้ แต่เขาดูลูกเขาดีค่ะ ที่เมืองนี้เขาจะดูลูกเขา ดีมากๆ ไปส่งลูกไปรับลูก อุ้ย หอมแก้มจูบแก้มรัก ถามว่าจะทำแบบไหนอะไรแบบประมาณนั้น เขาจะเคารพ ในสิทธิ ของกันและกันนะคะ สิทธิลูก ลูกก็มีสิทธิเหมือนกันที่จะพูดนะคะ ที่จะพูด ที่จะ เขาเรียกอะไรนะ โต้แย้งอะไรเป็นแบบนั้นนะ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นลูก เธอพูดไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ เขาจะมีความคิดเห็นซึ่งกันและกันมาใส่กันนะคะ นี่แหละค่ะ ทำให้ชีวิตของมนุษย์ นะคะ พัฒนาไปอย่างดี มันก็เลยจะกลายเป็นพลเมือง ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะ ขอบคุณมาก คลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้ เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้า episode หน้าจะมาต่ออีกนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าการพัฒนาในการเล่าเรื่องและเป็นแบบไหน พอจะเข้าใจไหม เพราะว่าจริงๆแล้ว อยากจะทำให้คลิปให้มันยาวกว่านี้ แต่ว่าคนเราอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ การดูน่ะ มันจะอยู่ เขาเรียกระยะสั้นเนาะ เขาเรียกความสนใจในระยะเวลาสั้น ความสนใจยังมีน้อย เพราะว่ามันหลายๆอย่างนะคะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าสมมุติว่าจะให้มันรู้เรื่องมันก็ต้องยาวไปกว่านี้อะไรเป็นแบบนั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าศรีด้วยเด้อจ้า ช่องศรีทนได้นครพนม ช่วงนี้ก็จะมาบอกเล่า 90 ให้ฟังว่าเป็นแบบไหนบ้าง ถ้าประเทศไทยได้มาดูตรงนี้ก็จะว่าอุ๊ย ก็ใช่สิในเมืองนอกมันไม่ใช่ค่ะ ประเทศไทยเราก็ทำได้เลี้ยงดูนะคะ เลี้ยงดูปูเสือเอาลูกเรานะคะ พัฒนาตั้งแต่ตอนเด็กทำได้ค่ะทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ เราต้อง เข้าอกเข้าใจในเด็กนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียน แล้วก็ ไปเป็นผู้คนทำงานไปเป็นพลเมืองดีของชาติ พัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ ประเทศไทยเราอยากให้มันเจริญมากมากมากกว่านี้ นะคะ พอเห็นประเทศชาติอื่นแล้วแบบโอ้เมืองไทยเรามีธรรมชาติให้ดูเยอะแยะสวยงามนะ จิตใจมันก็ดีขึ้นดีกว่าประเทศนอกเยอะๆเลยนะคะ ประเทศไทยนี้แบบสุดยอดจริงๆเลย ภูมิใจนะคะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แต่ว่ามันมีแค่จุดเล็กๆที่เราอาจจะไม่เข้าใจ เพราะเราไม่ได้ศึกษานะคะ ช่วยกันศึกษาแล้วก็พัฒนาในเรื่องหลายๆอย่างให้ดีขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า
กดกระดิ่ง ติดตามศรีทนได้นครพนม ได้เลยนะคะป้าศรีจะมาแชร์บอกเล่า 90 เรื่องกินเรื่องอยู่ ในชีวิต ต่างแดนค่ะ